อันนี้ก็คืออำเภอไหหลังนะครับไหหมายถึงว่าทะเล ลังหมายถึงว่าท่วมมาก่อน ก็คือเมืองนี้แต่ก่อนเคยเป็นทะเล นะครับ แล้วหลังจากที่น้ำทะเลลดลงไปด้านซ้ายมือของเราไปประมาณสัก10กว่ากิโล สิ่งที่เหลือไว้อยู่ที่นี่ก็คือทรายขาวที่เราเห็นไหมสองฝั่งทาง นะครับ อันนี้จะเป็นทรายทะเลที่ เหลือไว้ในช่วงเวลาที่แต่ก่อนที่ก็เคยทะเลเคย อยู่ที่ในพื้นที่นี้นะครับผมนะฮะ ครับ แต่ตอนนี้ทะเลลดลงไปเหลือก็คือ10 กิโลนะครับ ด้านซ้ายมือของเรานี้ก็คือเป็นโรงเลื่อยนะครับ เป็นโรงเลื่อยไม่ใช่เป็น กองทรายนะ อันนี้ก็คือเลื่อยที่เป็นของจะมาจากต้นไม้ต้น ยูคาลิปตัสหรือต้นกระถินนรงค์นะครับ เขาเลื่อยออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะส่งไปทางโรงงานทำกระดาษ หรือโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดนะครับผมนะฮะ ช่วงที่เวียดนามโดนฝนเหลืองต้นไม้ก็ ตายไปเยอะ นะครับฝนเหลืองนี่เป็นสารเคมีอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหดร้ายครับผมนะฮะทำให้ ต้นไม้ก็คือตายทั้งรากจนถึงต้นนะครับผมนะฮะแล้วก็คือ เวียดนามนะฮะสมัยนั้นก็คือมนุษย์โดนผลกระทบจากฝนเหลืองค่อนข้างจะหนักนะครับผมนะฮะ คนเวียดนามตอนนั้นก็คือโดนเกลือฝนเหลืองเข้าไปจะมีส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็ง แล้วก็ เป็น DNA ทั้งในร่างกายต่างๆจะเปลี่ยนนะครับผมนะฮะแล้วก็คือเวลามีลูกมีอะไรมีเต้าขึ้นมาลูกเต้าก็จะโดนฝนอิทธิพลของฝนเหลืองก็ทำให้ เป็นพิการ นะครับเป็น อะไรนะเป็นโรคที่เป็นอะไรนะ โรคดาวอะไรนะดาวอะไร
ดาวซินโดรม
ดาวซินโดรมนะครับผมนะฮะและอวัยวะต่างๆทุกอย่างก็จะเดินสลับกัน เวลาเกิดออกมาก็อาจจะขาเป็นแขนแขนเป็นขา อยากจะสมองนอกสโลกอะไรต่างๆนะครับผมแต่หูตาไม่มีอะไรต่างๆนี่ก็คือเขาจะไม่เปิดไปปกตินะครับผมนะฮะเพื่อที่จะจำกัดเรื่องคนเหลืองเนี่ยเวียดนามต้องใช้เวลาเกือบ20 กว่าปีนะครับผมนะฮะ ตอนนั้นสมัยนั้นอ่ะเขารณรงค์ให้คนเวียดนามอ่ะต้องกินน้ำมันฟักข้าวทุกวัน กินน้ำมันฟักข้าวเกือบทุกวันเลยนะครับผมบิ๊กก็กินน้ำมันฟักข้าวทุกวันนะฮะรู้จักลูกฟักข้าวไหม ถ้าเมืองไทยก็จะมีแต่เมืองไทยก็ จะไม่ค่อยใช้กัน ฟักข้าวนี้อาจจะเป็นยาที่ช่วยระบายสารพิษอย่างดี นะครับผมนะฮะสมัยนั้นก็คือต้องเขาก็จะขันบังคับให้ปลูกทุกบ้าน ปลูกทุกบ้าน แล้วก็ขันเป็นน้ำกินนะครับ ขันเป็นน้ำกินปรุงอาหารปรุงแต่งเรื่องอาหารกินกินเพื่อที่แบบ เข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะ ขันนะครับขับออกพวกสารพิษสารเคมีต่างๆนะครับผมนะเราจะเห็นไหมคนเวียดนาม เข้าในตัวเมืองเราจะเห็นคนเวียดนามต่อไปก็คือเราจะเห็นไม่ค่อยมีคนอ้วน นะครับไม่ค่อยมีคนอ้วนไม่มีก็แล้วก็คือไม่ว่าอากาศของเวียดนามก็ช่วงร้อนก็ร้อนเหมือนกันกับประเทศไทยนะครับผมนะแต่ผิวพรรณต่างๆจะดีมากนะครับผมนะวันเนื่องจากก็คือมันในการที่พยายามของรัฐบาลมายาวนานที่เขาเกือบ20 กว่าปีที่เขาบังคับให้ใช้กินน้ำมันฟักข้าวนะครับผมนะฮะ สมัยนั้นก็คือคุณมีนักธุรกิจคนหนึ่งชื่อว่าอะไรนะวิกรม กรมดิษฐ์เรารู้จักไหมฮะคนนี้ก็คือจะเป็นคนแรกที่เข้าไปในเวียดนามทำธุรกิจแล้วเขาก็เข้าอยู่กับชาวบ้านในสามภาคเหนือกลางใต้เพื่อที่สัมผัสกับวิถีชีวิตดูว่าคนเวียดนามต้องการอะไรต่างๆหลังจากนั้นเขาก็ เห็นคนเวียดนามกินฟักข้าวเยอะ แต่ส่วนใหญ่ก็กินไม่สะดวกนะฮะเขาก็เลย ให้อะไรนะ เขาก็เลยกลับไปแล้วก็คือทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องฟักข้าวเนี่ยคุณวิกรม กรมดิษฐ์นี้ก็เลยสร้างสองโรงงานใหญ่อยู่ที่สองภาคเหนือเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ตั้งชื่อว่าอมตะนครนะครับแล้วก็เริ่มมาผลิตหลายอย่างอยู่ในนั้นแต่ก็คือมีอันหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์จากฟักข้าวก็คือเขาจะทำเป็นแคปซูลให้คนเวียดนามแล้วก็คือเขาเพื่อช่วยเหลือคนเวียดนามเขาผลิตออกมาแต่เขาไม่เขียนว่า Made in Thailand เขาก็จะให้เขียน Made in เวียดนามนะครับปัจจุบันนี้ก็คือน้ำมันฟักข้าวก็กระจายไปอยู่ทั่วโลกนะครับผมนะฮะแต่ก็คือ เขาให้ลิขสิทธิ์ให้เกี่ยวกับทางเวียดนามนะครับผมนะ ถือว่า คนเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามจะรู้จักทั้งหมดนะครับผมนะเขาจะเป็นคนแรกที่ กล้าเอาเงิน เข้ามาลงทุนในเวียดนามช่วงที่คศ 1998 อ่ะเวียดนามตอนนั้นก็คือยังเพิ่งพ้นออกจาก การคว่ำบาตรของสหรัฐ แล้วตอนสหรัฐเขาคว่ำบาตรเขาไม่ให้ใครไม่ให้ใครมายุ่ง ในเวียดนามไม่ให้ใครมาช่วยเหลือเวียดนามไม่ให้ใครมาค้าขายกับเวียดนาม นะครับแต่ก็คือถึง 1998 เวียดนามก็พ้นออกจาก การคว่ำบาตรนี้แต่ตอนนั้นก็คือต่างประเทศยังไม่เข้าไปเวียดนามก็เขากลัวเวียดนามเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วก็คือเงินที่เขาลงทุนเข้าไปเนี่ย จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับผมนะแต่ก็คือวิกรมนี้ถือว่านักธุรกิจคนไทยคนแรกเลยที่นำเงินเข้าไปลงทุนในเวียดนามโดยก้อนเงินใหญ่นะครับผมนะแล้วตอนนั้นเวียดนามเขาก็ตอบกลับมาให้ทันเกี่ยวกับก็คือมอบหมายที่ดินให้เขานะครับ ถ้าในปัจจุบันนี้ถ้า คนต่างประเทศเข้ามาทำงานในเวียดนามเขาจะได้แค่เหมือนซัมซุง ต่างๆที่เข้ามาเวียดนามเขาก็ได้แค่50 ปีแต่ตอนนั้นคุณวิกรมเข้าไปก็ได้99 ปีนะครับผมนะฮะแล้วก็คือสมัยนั้นเขาให้ที่ดินเขาได้ที่ดินฟรีๆอยู่ที่ทางกรุงไซกอน กลางเมืองโฮจิมินห์ในปัจจุบันนี้ก็คือค่าเช่าอยู่ที่นั้นก็คือตกอยู่ที่100 ดอลลาร์ต่อ1ตารางเมตรต่อ1เดือนนะครับผมก็คือ1,200 ดอลลาร์ต่อ1ปีนะครับผมนะตอนนี้ก็คือคุณวิกรมได้ที่ดินเยอะเขาก็ เปิดโรงงานให้เกาหลีให้ญี่ปุ่นอะไรมาเช่าต่อนะครับผมนะฮะ แล้วก็คือต่อจากคุณวิกรมนี้ก็คือถือว่าเป็นสะพานมิตรภาพสร้างเศรษฐกิจก็เลยว่า ต่อไปก็คือ SCG นะฮะปตท นะครับCP ต่างๆนี่ก็คือเข้าไปเขาก็จะขอความปรึกษาจากคุณวิกรมแล้วคุณวิกรมก็จะนำนักธุรกิจต่างๆนี้เข้ามา ในเวียดนามนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็คือเราก็จะเห็นมีโรงงานของ SCG ทั้งหมด 7-8 โรงงานอยู่ที่ในเวียดนามนะครับฟาร์มเลี้ยงกุ้งหมูของ CP ต่างๆก็เยอะนะครับผมนะฮะจนถึงตอนนี้คุณ อะไรนะ เจริญของสายซีของเซ็นทรัลก็มาเทคโอเวอร์บิ๊กซี เทคโอเวอร์เมโทรนะฮะเมโทรนี่ก็คล้ายๆแมคโครของเมืองไทยก็คือจะมีหลายสาขานะครับผมมีสังหมดบิ๊กซีนี่จะมีทั้งหมด 36ศูนย์การค้าอยู่ทั่วประเทศเขาก็เทคโอเวอร์ทั้งหมดนะฮะแล้วก็คือเปลี่ยนชื่อว่าเป็น Go Market นะครับผมนะฮะ ก็ไม่มีการเว้นเกี่ยวกับเรื่องกาแฟนะครับ
บรรยายสภาพจราจร
นะครับตอนนี้ก็คือ ที่เวียดนามนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ยนต์ฟนะก็คือเขาก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับผมเป็นหลักนะครับผมนะ ก็คือในปัจจุบันนี้รถมอเตอร์ไซค์กันก็คือเขาใช้ประมาณ50กว่าล้านคัน นะครับในประเทศที่100 ล้านคนนี้ก็คือถือว่าเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับในการใช้มอเตอร์ไซค์นะครับผมนะฮะ ก็คือโดยเฉลี่ยถ้าแต่ละครอบครัวเขาก็จะมี2คันต่อ1ครอบครัวนะครับผมนะฮะ ในการใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ก็คือเราจะได้เห็นบรรยากาศนี้มาอีกไม่นาน ก็อีกปีอีก8ปี7ปีข้างหน้าก็คือรัฐบาลเขาจะงดใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ในเขตเมืองเวียดนาม นะครับก็คืออีก7ปีข้างหน้าเราจะเห็นมีความเปลี่ยนแปลงแต่ตามท้องถนนเวียดนามนะครับผมนะฮะก็เหมือนใน10 ปีที่แล้วที่เวียดนามมีแต่ จักรยานนะครับแต่ตอนนี้จักรยานก็หายไปนะครับผมแต่แทนมอเตอร์ไซค์จักรยานก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะแต่ก็คือแบบเจอที่ข้างหน้าที่เขาวางไว้ก็คือจะเอามอเตอร์ไซค์ออกนะครับผมจากเขตเวียดนามนะครับผมนะฮะ เนี่ยนี่ก็คือหกแยกวัดใจนะครับ เห็นไหมเขาวัดใจกันเลยนะครับผมนะแต่ก็คือเขาจะเข้าใจจังหวะของกันนะครับผมพอเข้าใจจังหวะของกันแล้วก็จากนั้นก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยรถยนต์ก็รถมอเตอร์ไซค์เล็กๆก็ปาดหน้ารถใหญ่เลยนะครับแต่ก็คือ เฉยๆนะครับผมนะ มาที่เวียดนามหนึ่งก็คือต้องใจเย็น สองก็คือต้องเข้าใจจังหวะการในการขับรถเขาก็จะอยู่รอดฮัลโหล À, anh đang trên đường tới, anh đang trên đường tới đây rồi. Ừ. Ừ, nhưng em đi vô trong đưa cho anh đi. Ừ, gửi xe đi là mấy đồng.
Alo, chiều em có đến đâu? Em phải cần máy. À, anh Minh à? Anh Minh à? À, chắc khi chiều cần máy. À, chuẩn bị thằng mình đi chạy xe mất rồi.
เวียดนามนี่เขามีภาพยนตร์แนวไหน
Thằng kia rồi, 2 tháng này có xe vô rồi, thằng đâu thằng cứ có xe
เหมือนกัน
thằng mới có xe vô đây.
ถ้าอันนี้จะเป็นร้าน shop ที่ขายโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับผมนะฮะที่เวียดนามก็คือเวลาที่ซื้อโทรศัพท์ซื้อ MacBook อะไรต่างๆซื้อเขาก็จะมา
Trong cái đồ 2 tháng đó,
ตั้ง shop แบบนี้
sửa xe 30 ngày với em liên lạc có được xe qua em liên lạc cho xe ở trong nhà máy Trung Quốc đó.
นะครับ
Chuẩn bị được tại 2 tháng thì ép được được còn 2 tháng nếu em có đấu thầu được cũng thì em vô chứ biết được vì đang đang làm hồ sơ ấy.
อันนี้จะเป็นโซน
Dạ dạ ok.
center ของเมืองเว้นะครับผมนะฮะส่วนนี้ก็คือตอนกลางตอนนี้ก็คือวันศุกร์เสาร์ อาทิตย์ก็จะ
Dạ em
มีถนนคนเดินนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันตอนนี้เขาก็จะปิดถนนนะฮะเราเห็นไหมฮะด้านขวามือนี่เขาจะปิดถนนแล้วทำเส้นถนนคนเดินมีร้านค้าบาร์เบียร์นะครับร้านขายของนะครับผมร้านกิน
nhỏ cái em
ดื่ม
Dạ ok.
นะครับก็คือ กิจกรรมต่างๆนะครับผมนะฮะ ร้องเพลงเลเป่าเป่าขลุ่ยนะฮะเล่นกีตาร์เล่นอะไรต่างๆหลายอย่าง นะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้บิ๊กจะพาคณะเราเดินเข้าในกินข้าว ร้านโรงแรมเราจะอยู่ในนี้ นะครับโรงแรมเราจะเดินเข้าในนี้นิดนึงนะครับก็จะถึง
Giờ đi xe đi bộ cha chứ không phải bộ gì.
ฮะ
Giờ đi xe đi bộ chứ không phải.
อืม
Rồi.